สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาไทย เรื่องแบบทดสอบการแต่งประโยคนะคะ นักเรียน ไปดูข้อสอบกันได้เลยค่ะ ข้อ 1 คุณพ่อ มีช่องว่างให้เรานะคะ คุณพ่อแล้วก็จุดจุดจุดกาแฟทุกเช้า คุณพ่อทำอะไรกับกาแฟนะคะ หาคำมาเติมลงในช่องว่างเลยค่ะ ต่อไป ช่องว่างข้างหน้านะคะ จุดจุดจุดพัดแรงจนบ้านเรือนเสียหาย ควรหาคำใดมาเติมในช่องว่างนะคะ มีเขาให้มา4ข้อนะคะ 1 2 3 4 เลือกมาใส่เลยค่ะ ให้ถูกต้องนะคะ ต่อไปข้อ3ค่ะ กรุงเทพมหานคร ช่องว่างจุดๆเมืองหลวงของประเทศไทย ควรเติมคำใดคะลงไป 1 2 3 4 คำไหน เลือกเอานะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ4 ดวงอาทิตย์จุดๆทางทิศตะวันออก ควรเติมคำใดลงในช่องว่างคะเด็กๆ ต่อไปข้อ5ค่ะ ฉันชอบช่องว่างจุดๆเพลงไทยลูกทุ่ง ควรเติมคำใดลงไปในช่องว่าง ต่อไปข้อ6ค่ะ ชาวประมง ช่องว่างนะคะจุดๆหาปลาในเวลากลางคืน ควรเติมคำใดลงในช่องว่าง ต่อไปนะคะข้อ7ค่ะ ช่องว่างอยู่ข้างหน้านะคะจุดๆของเขาเห่าเสียงดัง ควรเติมคำใดลงในช่องว่าง ต่อไปนะคะข้อ8ค่ะ ช่องว่างอยู่ด้านหน้านะคะ จุดๆตกกระหน่ำทำให้น้ำท่วมถนนอย่างรวดเร็ว อะไรควรเติมลงในช่องว่างคะ ต่อไปข้อ 9 ค่ะ เขาได้รับ ช่องว่างจุดจุดจุด ชนะเลิศในการประกวดแต่งคำขวัญ ควรนำคำไหนนะคะมาเติมลงในช่องว่าง ต่อไปค่ะข้อสุดท้ายข้อ ค่ะ เสียงน้ำตกดัง ช่องว่างนะคะจุดจุดจุดแว่วมาแต่ไกล ควรเติมคำใดลงในช่องว่างคะ ทีนี้เด็กๆก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมคะไม่ได้ยากเลยนะคะถ้าเด็กๆตั้งใจเรียนนะคะอ่านหนังสือเยอะๆนักเรียนก็จะทำได้ทุกข้อเลยสวัสดีค่ะ